สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ หัวข้อนี้คืออำนาจจิตเนาะ แล้วก็พลังลึกลับในตัวคุณกำลังจะบอกอะไรนะคะ นับตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดูคลิปไปจนถึงสองเดือนนะคะ ทุกคนมีอำนาจจิตกันทุกคนนะคะ ทั้งฝ่ายดีและฝ่ายไม่ดีเนาะ มาดูกันนะคะ อำนาจจิตพลังลึกลับจะบอกจะแนะนำจะสื่ออะไรให้คุณได้รู้บ้างนะคะ มาขอพลังงานของคนที่เกิดวันจันทร์กันเลยนะคะ มา คนที่เกิดวันจันทร์นะ พลังงานคนเกิดวันจันทร์ใบแรกคือปล่อยของนะใบแรกก็ดีเลยนะคะ โอ้ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ แล้วก็อะไรไม่มีสมาธิโอเค อ่าดีกว่าเดิมนะคะ แล้วก็โอ้โหของขึ้นเลยนะ อ่ะดีนะคะ สิ่งที่แม่หมอมองนะคะ ติดนิดเดียวเองนะคะ ให้มีสติเข้าไว้นะคะ สิ่งที่อำนาจจิตหรือพลังลึกลับของคุณกำลังจะบอกคุณนะโดยเฉพาะในเรื่องของการขับรถนะคะ ให้มีสติให้มากๆ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจก็ได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนศาสนาไหนนะคะ ที่คุณนับถือนั่นแหละนะ ให้สร้างขึ้นมาหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ให้มีในจิตในใจอ่ะ มันจะได้แบบมีสมาธิมีสติมากขึ้น การขับรถจะได้ไม่ปล่อยจิตไม่ปล่อยใจหรือเผลอสตินั่นเอง อีกอย่างหนึ่งนะคะอำนาจจิตของคุณนะคะ แม่หมอมองว่าช่วงนี้อำนาจจิตของคุณจะมีพลังมากๆ มันจะเป็นช่วงของการฟื้นฟูจากอำนาจภายในพลังภายในนะ แม่หมอมองว่าคุณจะมีพลังมากขึ้น แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เอ่อสิ่งที่ไม่ดีกำลังจะออกไปจากตัวคุณแบบนี้นะ มันเหมือนกับคุณมีอำนาจหรือพลังทางด้านที่ดีนั่นแหละ เข้ามาช่วยสนับสนุนหรือ หรือมันเปล่งพลังในด้านดีอ่ะจากภายในเข้าใจไหมมันเป็นกุศลกรรม มันเป็นกุศลกรรม มันเป็นความดีที่อยู่ภายในจิตในใจกำลังจะเปล่งพลังแบบนี้เป็นต้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะ หลวงปู่หลวงพ่อใครที่คุณห้อยคอไว้นั่นแหละนะคะ แม่หมอจะบอกว่านึกถึงท่านบ่อยๆเนาะ แล้วท่านก็ปกปักรักษาให้การคุ้มครองคุณตลอดเวลาเลยแบบนี้เป็นต้น แล้วแผ่พลังหรือให้สิ่งดีๆออกมาในตัวคุณแบบนี้เป็นต้น เดี๋ยวหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณมันจะดีกว่าเดิมนะคะ มันจะดีกว่าเดิม ชีวิตจะดีขึ้น ธุรกิจการงานนะคะ หรือปัญหาต่างๆจะคลี่คลายหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันจะดีขึ้นนั่นแหละ จะสดใสกว่าเดิม จะมีความสุข จะมีชีวิตชีวาที่มันมากขึ้นกว่าเดิม แบบนี้เป็นต้น รวมถึงพลังจิตจะแก่แก่กล้ากว่าเดิม มันจะมีพลังฟื้นตัวจากภายใน แม่หมอบอกไม่ถูกว่ามันคืออะไรนะคะ แต่รู้ไว้แล้วกันว่ามันเป็นสิ่งที่ดีๆจากที่เป็นกุศลกรรมที่คุณเคยทำดีมา มันจะฟื้นตัวแล้วมันจะให้พลังคุณ แบบนี้นะ มาดูต่อค่ะ โอ้ มองเห็นช่องทางนะคะ ไม่มั่นใจ ตะหนี่ทีเหนียว แล้วก็ช่วงเวลาเร่งด่วน แล้วก็ไพ่รองนะ ชื่อไพ่ดีดเงินขึ้นมา โอเค มาดูกัน นะ คนที่เกิดวันจันทร์นะ คุณจะ เห็นช่องทางชีวิต เห็นเส้นทาง เห็นทางเดิน แม่หมอจะบอกว่ามันเหมือนกับเส้นลายมือเปลี่ยน ดวงเปลี่ยนนะคะ ดวงมันจะดีขึ้นนะคะ มันเหมือนเทพลิขิตชีวิตอะ แต่จริงๆมันไม่ใช่หรอก มันเป็นในเรื่องของบุญวาสนาบารมีมากกว่า ใครทำยังไงได้อย่างนั้นเนาะ แต่สิ่งที่มันเห็นมันเป็นพลังบุญที่คนวันจันทร์เคยสั่งสมมา เคยทำมา จะให้บุญให้กุศลนะคะ จะกำลังจะจะเริ่มมีฤทธิ์นะ เอาง่ายๆนะคะ บางทีคุณเห็นช่องทางแล้วนะ แต่บางครั้งเกิดความไม่มั่นใจนะ แม่หมอถึงได้บอกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ยึดเหนี่ยว หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น เป็นที่ยึดมั่นทางด้านจิตใจอะนะ เพื่อไม่ให้จิตใจคุณโลเล หรือว่าบางครั้งมันเกิดความไม่มั่นใจ โลเลใจตัดสินใจไม่ได้ อะไรแบบนี้เกิดขึ้น นะคะ เอ่อ ให้แบบ จะพูดยังไงดี ให้สร้าง สร้างบางสิ่งบางอย่างที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวละกันนะคะ แล้วการทำอะไรคุณจะมั่นใจมากขึ้น อย่างเช่น สมมุติคุณจะทำอะไรบางอย่าง แล้วคุณนึกถึงพระที่ห้อยคอ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออะ แล้วคุณจะมั่นใจในการกระทำนั้นๆมากขึ้นอะ เออ มันจะเป็นแบบนี้แหละ นะคะ อืม อีกอย่างหนึ่งนะ แม่หมอจะบอกว่า เอ่อ อย่าทำอะไรที่มันไม่ดีเนาะ นะคะ โดยเฉพาะ ในเรื่องของเกี่ยวกับการเงินนะคะ ทำสิ่งที่ไม่ดีเพื่อเงิน ทำสิ่งที่ผิดกฎหมายเพื่อเงิน หรือกระทำการหลอกลวงก็ได้ ทำอะไรก็ได้ที่ไม่ดีเพื่อเงินแบบนี้อย่าทำเนาะ อย่าทำนะคะ สิ่งที่ดีๆกำลังจะเกิดขึ้นแบบนี้นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ เวลา เวลาชีวิตมันดีขึ้น ประสบโชคดี หรือ หรือเกี่ยวกันในเรื่องของโชคลาภการเงินต้องเร็วนะคะ โอกาสบางทีมันมาปุ๊บเนี่ยมันมาแค่แวบเดียวแค่ดีดนิ้วมือนะคะ คุณต้องเร็วมากๆอ่ะ มันถึงจะคว้าโอกาสทันนะ มันเหมือนมือใครยาวสาวได้สาวเอานะ แต่ไม่ใช่ทำเรื่องไม่ดีนะคะ เอ่อ สาวในเรื่องที่ดีในผลประโยชน์ที่คุณควรจะได้แบบนี้เป็นต้น ต้องเร็วต้องรีบนะ จะมัวไม่มั่นใจมัวเฉยชาไม่ได้นะคะ แล้วคุณจะพลาดโอกาสดีๆ โอกาสสำคัญสำคัญ โอกาสที่ เอ่อ มันจะเป็นเงินเป็นทองหรือ หรือสร้างเงินสร้างทองให้กับคุณแบบนี้เป็นต้น มาดูกันต่อนะคะ เพ่งพินิจ ของอาถรรพ์ เจ้ากรรมนายเวร ควบคุมแล้วก็สง่าผ่าเผย มาดูกัน บางคนเห็นช่องทางจริงๆ คุณจะพบทางสว่างนะคะ เออ คุณจะพบทางสว่าง คุณจะพบช่องทางที่ ที่คุณจะเลือกเดินนั่นแหละนะ เอ่อ ก่อนหน้านี้บางครั้งมันเป็นในเรื่องของความมืด มืดมิด แล้วก็มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มัน มันมองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่าอะ <laughs> ความลึกลับ วิญญาณก็ได้นะ เออ วิญญาณ ความลึกลับ เจ้ากรรมนายเวร พลังบางอย่างที่มันเป็นพลัง พลังมืด พลังที่คุณมองไม่เห็นแบบนี้นะ ก่อนหน้านี้เนาะ ที่มันฉุดรั้งคุณไว้นะคะ ที่มันหน่วงเหนี่ยวคุณไว้นะคะ เดี๋ยวคุณจะมองเห็นนะ แล้วคุณจะรู้ว่าคุณควรจะแก้ไขจุดจุดนั้นยังไง อืม อะไรที่เกาะติดอยู่ อะไรที่มันไม่ปล่อย บาง บางคนเป็นเรื่องของเจ้ากรรมนายเวร ถ้าเป็นเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรต้องทำบุญแผ่ให้เขามากๆนะ ต้องทำบุญแผ่ให้เขามากๆ แล้วเดี๋ยวเขาจะหลุดไปเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นเรื่อง มันมีบางอย่างแหละที่ ที่ทำให้คุณ ไม่ไปไม่ได้สุดอ่ะ อืม เดี๋ยวคุณจะรู้เองเห็นเองนะ คุณจะเข้าใจเอง อันนี้คืออำนาจจิต ที่จะบอกคุณนะคะ เดี๋ยวจะเห็นช่องทางนั้นๆแล้วทะลุปุโป่ง ทะลุทะลวงไปเองอ่ะ จะเป็นอย่างนี้ เราได้รับการเชิดชูด้วยนะคะ ได้รับการเชิดชูโดดเด่น สง่างาม มีชื่อเสียง เออ มีคนยกย่อง มีคนนับถือ แบบนี้เป็นต้นนะคะ เดี๋ยวชีวิตมันจะเปลี่ยนเลย อืม เดี๋ยวมันจะเกิด เหตุแบบนี้ขึ้นมานะคะ มาดูกันต่อที่ไพ่โชคดี มาดูซิไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรนะคะ อำนาจจิตพลังลึกลับของคนที่เกิดวันจันทร์จะบอกอะไร โอ้ ใบที่สิบสี่นะคะ ใบที่สี่สิบเจ็ด ใบที่สี่สิบห้า ห้าห้า แล้วก็ใบที่สองนะคะ แม่หมอจะบอกว่า อืม ลดละเลิกอบายมุขทั้งปวงนะคะ มันจะนำไปสู่ความเสื่อม แม่หมอบอกเลยนะคะ ถ้ายังไม่ลดละเลิกอบายมุขสิ่งผิด สิ่งที่เป็น ผิดศีลผิดธรรมทั้งหลายเนาะ ระวังนะ ชีวิตจะแบบ จะได้รับความเดือดร้อนเพราะตัวคุณเอง เพราะความดื้อเอง ดื้อเอง ทำเองเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างให้รู้ไว้เลยว่าถ้าวันใดที่คุณตกทุกข์ได้ยาก ได้รับความเดือดร้อน เนาะ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่แล้นแค้นอะ เกิดจากตัวคุณเอง พฤติกรรมจากตัวคุณเองที่ ที่คุณทำขึ้นมาเองอะ เออ ก็จะเป็นประมาณนั้นแหละนะคะ ให้ลดละเลิกซะ แล้วคุณจะมีชีวิตที่ดีมากๆเลยนะคะ เป็นช่วงดวงแข็งด้วย แล้วใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้ด้วย เนี่ย มันจะเป็นอย่างนั้น มันเหมือนบุญกุศลให้ผล นะคะ คุณจะมีชีวิตที่ดี เพราะฉะนั้นเวลามีชีวิตที่ดีแล้วเนี่ย อย่าเหลิง หรืออย่าคิดว่า เฮ้ย มันจะต้องดีกับเราไปตลอด ตลอดชีวิตเลย มันเป็นไปไม่ได้นะ เมื่อใดที่บุญกุศลหมดนะคะ แล้วบาปอกุศลให้ผล คุณจะรู้ทันทีเลยว่าวิบากเกิดขึ้นแล้ว ความลำบากเกิดขึ้นแล้วนะคะ แล้วเวลาจะฟื้นตัวขึ้นมาอีกทีมันยากมากๆ มีเกณฑ์จะ ได้ให้เป็นผู้นำก็ได้นะคะ ได้เป็นผู้นำหรือว่าการที่คุณ จะได้ทำบุญใหญ่ก็ได้นะ เป็นเจ้าภาพกฐิน เจ้าภาพผ้าป่านะคะ หรือการได้ทำบุญใหญ่ต่างๆนานานะคะ การได้ถวายพระไตร ถวายบาตร หรืออะไรก็แล้วแต่ ถวายสังฆทาน ทำบุญโรงทานเนี่ย ได้หมดเลยนะคะ เอ่อ บุญตรงนี้จะส่งผลให้คุณแบบ อย่างที่บอกแหละ มี มีดวงที่แข็ง แล้วไม่มีสิ่งชั่วร้ายหรือสิ่งอะไรเนี่ย ทำอะไรคุณไม่ได้เลย นะคะ ในเรื่องของความร่ำรวยครอบครัว บ้าน รถ แบบเนี้ยก็จะบริบูรณ์แล้วก็จะสมบูรณ์ด้วยนะ มีความสุขในกลุ่มเครือญาติ บางคนมีเกณฑ์ได้รวมญาติอะไรแบบนี้นะ เออ ได้รวมญาติ ได้ไปเจอปู่ย่าตายาย พ่อแม่ทานข้าวด้วยกันนะ ไปเจอบรรพบุรุษ อะไรแบบนี้ มาดูกันต่อนะ โอ้ ใบที่หกสิบ ใบที่สิบ ใบที่เจ็ดสิบสี่ แปดเก้า แล้วก็ใบที่เจ็ดสิบห้า แม่หมอจะบอกให้นะ ไม่มีอะไรคุ้มกันคุณได้ นอกจากบุญกุศลเท่านั้น บางคนเจอเจ้ากรรมนายเวรตามจริงๆนะคะ บางคนน่ะก็คือว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แม่หมอจะบอกเลยว่าใครที่มีหลวงปู่หลวงพ่อห้อยคอไว้นะ คุณรอดปลอดภัย อืม หลวงปู่หลวงพ่อที่คุณนับถือที่ห้อยคอไว้น่ะ จะช่วยให้คุณรอดปลอดภัย จะปกป้องคุณ แต่มันมีคนวันจันทร์บางกลุ่มบางพวกที่มีเจ้ากรรมนายเวรเกาะจริงๆแล้วจะเอาให้ได้ แม่หมอจะบอกเลยว่าถ้าเป็นจุดจุดเนี้ย ต้องเป็นบุญกุศลของคุณเท่านั้น ที่เป็นบุญกุศลเกิดจากการภาวนา เกิดจากการเจริญวิปัสสนากรรมฐานแล้วเกิดปัญญา บุญตรงนี้จะเป็นบุญที่แรง แล้วปกป้องคุ้มครองคุณ บุญตรงนี้นะคะ จะทำให้คุณเห็นถึงความดี และความชั่ว นรกสวรรค์มีจริงคุณจะเข้าใจเลยนะคะ เออ คุณจะเข้าใจเลยว่าทำความดีเราได้ดีเป็นยังไง ทำความชั่วเราได้ชั่วเป็นยังไง เนี่ยถ้าไปเจริญวิปัสสนากรรมฐานคุณจะเกิดญาณปัญญาตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ จะทำให้ไม่เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสีย แบบนี้นะ ไพ่ใบนี้หมายถึงว่าอุบัติเหตุอุบัติภัยการโดนลอบทำร้ายแบบนี้ได้ด้วย เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันจันทร์ต้องระมัดระวังเรื่องการขับรถเป็นพิเศษ เห็นไหมไพ่ใบนี้ก็การขับรถแล้วหลับนะคะ หลับใน ไพ่ใบนี้เป็นยังไง เกิดอุบัติเหตุนะ อีกสำรับหนึ่งนะ แต่ออกมา บอกเหมือนกัน เปิดคนละสำรับนะ แต่บอกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ต้องระมัดระวังเรื่องการขับรถ ถ้าเราไม่ขับได้เป็นดีให้คนอื่นขับนะคะ แต่อย่างที่บอกนะ มันมีไพ่เกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวร มีไพ่เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับที่มันเกาะตามคุณอยู่ ก็ไปปฏิบัติธรรมแล้วแผ่เมตตาให้เขาซะ คุณจะรอดนะคะ แต่ถ้าใครที่ ปฏิบัติมาอยู่แล้วนะคะ สวดมนต์ทุกวันนั่งสมาธิไหว้พระ คุณรอดแน่นอนนะคะ มันคือไพ่ใบนี้ มันคือไพ่ไพ่ที่บุญกุศล ปกป้องคุ้มครองแล้วไม่มีใครทำอะไรได้เลยนะคะ คุณดูนะไพ่ใบนี้ก็เกี่ยวกับรถเห็นไหมเอ่ยนะคะไพ่ใบนี้ก็เกี่ยวกับรถหลับในนะอ่าส่วนไพ่ใบนี้ก็คือรถอีกเช่นกันอุบัติเหตุนะหรือการโดนลอบทำลายได้ด้วยนะได้หมดเลยก็แล้วแต่วาสนาใครว่าจะโดนแบบไหนยังไงนะคะอืม นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ที่ชั่ววูบอารมณ์กล้าได้กล้าเสียอย่างที่แม่หมอบอกนะบางครั้งเนี่ยมันเป็นการที่อารมณ์แวบเดียวขึ้นมาเท่านั้นเกิดความเสียหายนับไม่ถ้วนรวมไปถึงความเสียหายทางด้านชีวิตอันนี้ก็ต้องระมัดระวังบางครั้งมันเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของความพิการไปเลยก็ได้นะแขนขาเนี่ยคุณดูนะ ภาพนั่งรถเข็นเห็นไหมเออรถเข็นอยู่จอดอยู่แล้วก็ตัวเองลงมานอนกองอยู่กับพื้นข้างล่างเนาะ นั่นแหละเพราะฉะนั้นเราเนี่ยถ้าเข้ามาฟังก็คือควบคุมสติอารมณ์ไพ่ใบนี้นะมันหมายถึงอารมณ์ที่เหวี่ยงวีนมากๆบทดีดีใจหายบทร้ายร้ายสุดแบบนี้แล้วเวลาร้ายสุดปุ๊บมันควบคุมตัวเองไม่อยู่แล้วมันควบคุมสติไม่อยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้น รู้อย่างนี้ก็จะทำอะไรก็ต้องระวังไว้ระวังตัวเองให้มากแล้วก็มีสติให้มากนะคะอืม มีเกณฑ์ที่จะ มีบุตรนะมีบุตรมีลูก นะคะแล้วก็ ช่วงนี้เนี่ยถ้ามีลูกอารมณ์จะเหวี่ยงมากเลยนะคะเอออารมณ์จะแปรปรวนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่ตั้งครรภ์หรือว่าคนที่กำลังจะมีบุตรในช่วงนี้นะ ไปหมั่นเจริญวิปัสสนากรรมฐานหรือว่าสงบจิตสงบใจอ่ะแม่หมอจะบอกว่าการที่จะแก้ไขในเรื่องอาการทางจิตได้มันมีวิธีเดียวคือการปฏิบัติธรรมการเจริญวิปัสสนากรรมฐานมันเป็นการตัดละ ความลุ่มร้อนตัดละอวิชชาตัดละกิเลสภายในจิตใจนะเพราะฉะนั้นแม่หมอถึงบอกมันมีวิธีเดียว นะคะ ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์แม้แต่กับคู่ครองด้วยนะคะแม้แต่กับบุตรด้วยนะคะเออกับบุตรกับคู่ครองต้องระมัดอารมณ์ที่ระมัดระวังอารมณ์ที่เหวี่ยงวีน แบบนี้เป็นต้นนะคะนี่ก็คือไพ่ขึ้นมาเตือนก็ได้นะอ่ะมาดูกันต่ออีกห้าใบสำหรับสำรับนี้นะ อำนาจจิตพลังลึกลับในตัวคุณจะบอกอะไร ความโลภเหรอ โอ้ เรื่องจริงเลยนะ เออใครที่กำลังตั้งครรภ์หรือว่าใครที่กำลังจะมีบุตรนะคะเช่นถ้าคุณเป็นผู้ชายนะภรรยากำลังตั้งครรภ์ แม่หมอแนะนำ ให้ไปปฏิบัติธรรมด่วน ไปเจริญวิปัสสนากรรมวิปัสสนากรรมฐานด่วน สิ่งที่แม่หมอเห็นนะ ดวงวิญญาณที่จะมาเกิดกับคุณมีอยู่สองแบบ มาที่ดีกับมาที่ไม่ดี นะมาทิศทางที่ดีกับมาทิศทางที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยากได้ลูกที่เป็นอภิชาตบุตรอยากได้ลูกที่มาจากพรหมมาจากเทวดานะ ลูกที่มีบารมีมากมาเกิด เราต้องสร้างความดี แล้วดวงวิญญาณดีจะเข้ามาเกิด แต่ถ้า ในระหว่างที่มีลูกภรรยาตั้งครรภ์หรือตัวคุณเองท้องเนี่ยแล้วทำสิ่งที่ไม่ดี คุณก็ได้วิญดวงวิญญาณที่ไม่ดีมาเกิด คุณดูนะภาพนี้ติดกับภาพนี้เป็นเปรต เปรตถูกสาวไส้นะคะ อันนี้เป็นในเรื่องของเวรกรรมด้วยนะ เออ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คนที่ท้องก็ต้องระวังให้มากๆนะคะ เอ่อ การแท้งหรือว่า มีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ย แม่หมอถึงได้บอกว่าสร้างความดีเอาไว้นะ เออ มันป้องกันได้ มันป้องกัน สิ่งชั่วร้ายอกุศลหรือไม่ดีอะมาอยู่ในตัวเราได้ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ไพ่ใบนี้อะยังบ่งบอกถึงในเรื่องของการ การถูกสาวไส้ การถูกสาวไส้ การถูกนำความลับหรือนำเรื่องที่ไม่ดีเอามาเปิดเผย หรือเกี่ยวกับโรคระบาด โรคติดต่อ โรคลำไส้ โรคมะเร็ง หรือโรคที่เกี่ยวกับช่วงล่างลงไป ถ้าเป็นผู้ชายก็ระวังโรคพวกต่อมลูกหมากนะ เรื่องไส้เลื่อนอะไรเงี้ยเนาะ นะคะ ถ้าไม่เช่นนั้น ถ้าไม่ใช่สุขภาพก็คือ ระวังคนเอาเรื่องเราไปพูดในสิ่งที่ไม่ดี เป็นเรื่องที่เสื่อมเสีย เอาไปโพธนาให้กับคนภายนอกฟัง โดนติฉินนินทา นะคะ โดนใส่ร้าย โดนให้ร้ายแบบนี้เป็นต้น แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ทำความดี แม่หมอบอกเลยนะ ไม่ต้องกลัว เขาเอาไปพูด เดี๋ยวเขาก็ได้รับกรรมของเขาเองนะ คุณก็อยู่เฉยๆนะคะ เออ เดี๋ยวเขาได้รับของเขาเอง ถ้าคุณทำความดีแม่หมอแนะนำให้ทำดียิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะ ให้หมั่นทำความดียิ่งยิ่งขึ้นไปเลย โดยที่ไม่ต้องสนใจ มันจะไปด่าไปพูดอะไรช่างเขา เดี๋ยวเขาได้รับกรรมเองอะ่ะ อืม เขาด่ากรรมก็ติดอยู่ที่ปากเขานะคะ ระวังนี่นี่ก็เรื่องรถมาอีกแล้วนะ คุณเห็นไหม เรื่องความใจร้อนนะคะ ปัญหาเรื่องการขับรถ อันนี้เน้นมาหลายใบมากนะสำหรับคนวันจันทร์นะคะ การขับรถช่วงนี้ไม่ขับได้เป็นดีนะ ความใจร้อน ความโมโหโทโส ระวังถูกถ่ายรูปประจานได้ อืม แต่ช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะเจอวิบากอะไรขึ้นมา ก็จะได้รับการช่วยเหลืออยู่นะ อืม จะได้รับการช่วยเหลืออยู่นะคะ ภาพนี้มันเป็นเหมือนกับว่า เป็น เป็น เป็นเหมือนคราวเคราะห์ได้นะ เป็นเหมือนคราวเคราะห์ เป็นเหมือนผลกรรม หรือวิบากกรรมที่เราเคยทำไม่ดีอ่ะ อืม แบบนี้ก็ต้องระวัง อาจจะมาในเรื่องของสุขภาพนะ แล้วช่วงนี้ก็อย่าโลภมากเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทอง นะ พอดีพอดีนะคะ มาดูกันต่อที่ไพ่อีกหนึ่งสำรับ มาดูซิว่าสำรับนี้จะบอกอะไรนะคะ อำนาจจิตพลังลึกลับ ในตัวคนวันจันทร์จะบอกจะสื่อจะแนะนำอะไร โอ้ศัตรูคู่อาฆาตเป็นไง มันคำว่าศัตรูคู่อาฆาตมันก็คือเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ครุฑกับพญานาค แล้วก็พรหมลิขิตนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้เกิดขึ้นเองนะ มันมีเหตุมันถึงมีผลอ่ะแล้วก็ญาณหยั่งรู้ แล้วก็ อะไรอะเลื่อนระดับปรับตำแหน่งเหรอโอเค มีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยความรู้ความสามารถด้วยสติปัญญาของคุณเอง แบบนี้เป็นต้น เห็นไหมเอ่ยภาพนี้นะมันเหมือนกับว่าถ้าคุณสร้างความดีนะตอนนี้ ใครทำอะไรคุณทำไม่ได้เลยนะคะเออใครจะทำอะไรคุณไม่ได้เลยแต่สิ่งที่แม่หมอเห็นอย่างที่บอกแหละมันมีอยู่สองกรณี เนาะทุกอย่างนะมันเป็นเหตุเป็นผลทั้งนั้นนะคะเออสิ่งดีสิ่งไม่ดีสิ่งที่เราได้รับทุกวันนี้มันเกิดมาจากเหตุเกิดมาจากการกระทำที่เราเคยทำอาจจะเคยทำมาเมื่ออดีตชาติหรือเมื่อชาตินี้นี่แหละนะในอดีตที่ผ่านมา แบบนี้เป็นต้นทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีศัตรูคู่อาฆาตหมายถึงเจ้ากรรมนายเวรที่ยัง ที่ยังต้องการจองล้างจองผลาญหรือต้องการเอาคืนอยู่ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่มาในรูปแบบ จิตวิญญาณหรือสิ่งที่มองไม่เห็นอันนี้เราทำบุญแผ่ให้เขาได้ นะคะแต่ถ้ามาในรูปคนเนี่ย มาในรูปคนก็จะลำบากหน่อยมันก็จะแบบ เกิดการทะเลาะฟาดฟันกันนะเนาะอืม ก็ต้องระวังนะคะระวังการโดนลอบทำร้ายหรือการทำไม่ดีต่อกับศัตรูด้วยไม่ว่า คุณจะไปลอบทำร้ายเขาเขาลอบทำร้ายคุณอันนี้ไพ่สลับกลับกันได้เหมือนกันนะเออนะคะ มีในเรื่องของญาณ หยั่งรู้ขึ้นมา ญาณปัญญาหรือญาณหยั่งรู้นะคะ บางคนเกี่ยวกับสิ่งที่เหนือธรรมชาติอ่ะ บางคนไปเกี่ยวข้องกับพญานาคเห็นไหมนี่พญานาคนี่ก็พญานาคนะอ่า มาดูต่อนะคะ คือเรียกว่าเวลาจะทำอะไรอ่ะมักเจอคู่ศัตรู <laughs> เจอคนขวางก็ได้อ่ามาดูห้าใบสุดท้ายแล้วนะคะอำนาจจิตพลังลึกลับของคนวันจันทร์จะบอกอะไรอีกนะคะ โอ้คู่แล้วไม่แคล้วกัน แต่ว่า <laughs> อันนี้อะไรสมบัติพัสถานเดี๋ยวว่ากัน เอ่อเสกสรรปั้นแต่งนะคะแม่บ้านแม่เรือนแล้วก็ เอ่อแก่เฒ่าแม่หมอจะบอกว่านะ บางคนได้คู่ที่แบบเป็นคู่เวรคู่กรรม แต่ฐานะทางการเงินดีนะแต่อยู่แล้วไม่มีความสุขมันเป็นคู่เวรคู่กรรมคู่จิกกัดคู่ ทะเลาะวิวาทคู่ตบตี แต่ถามว่าทางการเงินดีไหมการเงินไม่ได้เสียหายนะคะเอออาจจะอยู่บนกองเงินกองทองแต่ว่าชีวิตคู่ชีวิตรักไม่ได้มีความสุข แบบนี้เป็นต้น นะคะให้ไปทำบุญร่วมกันบ่อยๆทำบุญในพระพุทธศาสนา นะคะสร้างวัดสร้างโบสถ์ก็ได้สร้างวิหารก็ได้นะคะร่วมกันสร้างแบบนี้แล้วชีวิตครอบครัวชีวิตรักจะมั่นคงถาวรมากขึ้น จะอยู่ได้ยันแก่ยันเฒ่าเลยแหละ นะคะเออจะอยู่ได้กันยันแก่ยันเฒ่าดูแลซึ่งกันและกันเลยให้ไปทำตรงนี้ไว้มากๆจำไว้นะชีวิตคู่ที่ มีเงินน่ะแต่มันไม่มีความสุข นะคะให้ไปไปสร้างตรงนี้อะไรที่มันเป็นความมั่นคงอะนะคะเออชีวิตคู่จะได้มีมีความมั่นคงมีหลักมีฐานที่มัน แน่นหนา นะคะความรักก็จะได้แบบ รักเดียวใจเดียวแบบนี้มันเป็นมันจะกลายเป็นคู่บุญเลย แม่หมอจะบอกให้นะคู่กรรมนะมันเปลี่ยนได้นะ เราสามารถเปลี่ยนคู่กรรมให้เป็นคู่บุญได้โดยการชวนกันไปปฏิบัติธรรมชวนกันไปสร้างวัดชวนกันไปทำบุญกฐินทำบุญ อะไรอะสร้างโบสถ์สร้างวิหารได้หมดเลยชวนกันไปทำบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆนะคะแต่ละปีก็ชวนกันไปเจริญวิปัสสนากรรมฐานร่วมกันนะเดี๋ยวคู่กรรมเนี่ยมันจะกลายเป็นคู่บุญมันจะเข้าใจกันมากขึ้นมันจะลดละวางกันมากขึ้นแบบเนี้ยแล้วยิ่งยิ่งอยู่ยิ่งรวยเลยแหละถ้าเปลี่ยนได้นะแม่หมอบอกเลยว่าชีวิตจะร่ำรวยขึ้นอีกมากมายมหาศาลเลยทีเดียว นะคะ บางคนเจอคู่รวยจริงอะแต่ว่า ทะเลาะกัน อีกมุมหนึ่งที่แม่หมอมองเห็นนะบางคนเจอคู่ที่เป็นคู่บุญนะคู่บุญรวยเหมือนกันอันนี้ก็รวยต่อให้เป็นคู่กรรมก็รวย <laughs> นะคะต่อให้เป็นคู่บุญก็รวยหรือว่ามีเงินมีกินมีใช้อะสุขสบายแบบนี้นะคะเป็นคู่บุญก็ดีนะถ้าคู่บุญก็คืออยู่กันจนแก่จนเฒ่าเลยนะคะแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะรู้จักหน้าที่ของตัวเอง ผู้ชายก็คือจะรู้จักหน้าที่ของตัวเองก็คือการหาเงินนะการหาความมั่นคงให้กับครอบครัวส่วนผู้หญิงก็คือหน้าที่ของผู้หญิงก็คือดูแลบ้านแบบนี้เป็นต้นนะคะอืมดูแลความเรียบร้อยภายในบ้านเนี่ยแบบนี้อันนี้เขาเรียกว่าคู่บุญคู่วาสนาคู่บารมีนะคะเอ่อจะรู้ว่าหน้าที่ของตัวเองคืออะไรมันจะเป็นแบบนั้นนะโอเคแม่หมอขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณทุกๆการสนับสนุนขอบคุณค่ะ